ถูกหักอกแล้วมองเขาไปดีได้แบบยิ้มยิ้ม ไม่แกล้งฝืน ไม่แฝงรสขม สะท้อนว่าจิตมีเป้าหมายใหม่เป็นรสสุขภายใน วิธีแก้หรือวิธีทำให้คนอกหักรู้สึกดีขึ้น แต่ละคนมีคลิกที่ต่างกัน หากเคยฝึกแผ่เมตตา มีจิตตั้งมั่นอยู่ในสุขจากเมตตาธรรม ก็จะผ่านช่วงอกกลัดหนองไปได้เร็วมากเป็นธรรมดา เมื่อสุขก็สุขจริงแบบไม่ฝืน เมื่อตัดใจก็ตัดได้จริงแบบไม่แกล้ง แต่แม้ยังไม่มีต้นทุนก็สร้างทุนขึ้นมาใช้แก้ทุกข์ได้ วิธีแผ่เมตตาง่ายๆตามที่พระพุทธเจ้าสอนคือ ให้พิจารณาว่าความพยาบาท หรือความอาฆาตแค้นแน่นอกนั้น เป็นโรคทางใจ หายจากโรคได้ก็สบายได้ กลับมามีเรี่ยวแรง มีกำลังวังชาได้ พอเห็นจริงตามนั้น ใจเราจะเบาโล่งขึ้นมาขณะหนึ่ง ให้อาศัยขณะแห่งความเบานั้นเป็นที่สังเกตรัศมีสุขที่เกิดขึ้น จนรู้สึกถึงรัศมีสุขที่แผ่ออกไปไม่มีประมาณ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เหมาะสำหรับผู้ที่สวดมนต์เป็นประจำ ให้สวดแบบไม่หวังอะไรนอกจากได้เป็นสุข กับการถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา สวดหลายๆรอบจนสุขเอ่อชัด คล้ายเราสวดเพื่อให้พระพุทธรูปมีความสุข จับกระแสสุขนั้นแล้วแผ่ไปกว้างๆก่อน โดยไม่ต้องนึกถึงหน้าใคร กระทั่งสุขเกิดขึ้นต่อเนื่องแน่นอนระดับหนึ่ง ค่อยอาศัยสุขนั้นกำหนดนึกถึงใบหน้าบุคคล ขอให้เขาหรือเธอ จงเป็นสุขเท่ากับที่เราเป็นสุขอยู่ แค่ฝึกอย่างนี้ไม่นาน ความประสงค์ร้ายจะกลายเป็นความปรารถนาดี เปลี่ยนจากนึกถึงหน้าคนแล้วเป็นทุกข์ กลายเป็นนึกถึงหน้าคนแล้วเป็นสุข นั่นแหละความอัศจรรย์ที่ไม่ลึกลับอะไร จากการเปิดแผ่เผยใจให้กับสุขในเมตตาธรรม เมื่อรู้สึกดีขึ้นให้ตั้งไว้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเจริญสติ ให้เห็นว่าดีขึ้นได้ก็แผ่วลงได้อีก หดหู่ได้อีก เพราะจิตไม่ใช่สิ่งที่เราจะถือบังคับเอาได้ พอเจอวัตถุหรือเครื่องเตือนให้นึกถึงเขา ให้ดูใจตัวเองว่าปฏิกิริยานั้นๆรุนแรงเพียงใด เมื่อเห็นว่าใจตัวเองมีอารมณ์ถวิลหารุนแรง ก็จะเห็นได้ทันทีว่า ความรุนแรงนั้นเลือนลงไม่เท่าเดิม ตาที่มองวัตถุจะเห็นเหมือนวัตถุอื่นๆที่ว่างเปล่า ปราศจากความหมาย แต่ถ้าไม่มองใจตัวเอง วัตถุก็จะดึงดูดหรือกระทบใจให้เกิดปฏิกิริยาไม่เลิก ผู้เจริญสติคือผู้ที่เห็นการปรุงแต่งทางใจอยู่ ไม่ว่าจะปรุงแต่งแบบดีๆ ไม่ว่าจะปรุงแต่งแบบร้ายๆ ก็เห็นเป็นภาวะชั่วคราวและสนุกมากขึ้นเรื่อยๆ กับการเห็นสภาพ ผ่านมาแล้วผ่านไปทางอารมณ์ทั้งหลาย เห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะไม่อาลัยใยดีในการปลื้มความรัก ทั้งในอดีตและอนาคต แต่จะปลื้มกับความวิเวกทางใจที่เป็นอิสระแทน ร้อยเรียงจากหลักบทความของคุณดังตฤณ